สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HATYAI U TALKS รายการวาไรตี้ความรู้ใหม่สำหรับคุณค่ะ และแน่นอนนะคะ ใน อี พี นี้เรายังอยู่กับรางวัลชุมชนนวัตกรรมยอดเยี่ยม จากงานวิจัยผึ้งชันโรงค่ะ วันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้พบกับอาจารย์หมัดเฟาซีรูบามา หัวหน้าโครงการที่จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรมการตลาด น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าหลังจากที่เรานำน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ เราจะขายอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับก็โครงการพัฒนานวัตกรรมทางการตลาดเพื่อสร้างการรับรู้และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผึ้งชันโรงสู่การเป็นสงขลาเมืองชันโรงนะครับหรือสู่ชุมชนนวัตกรรมต้นแบบนะครับสงขลาเมืองชันโรงของเราเนี่ยนะครับก็ ด้วยกับบริบทพื้นที่นะครับเราก็ได้ไปศึกษานะครับพื้นที่แล้วเราก็พบว่า พื้นที่เนี่ยมีประเด็นปัญหานะครับที่เป็น pain point อยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การตลาดนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับทำให้โครงการนี้นะครับก็เลย พัฒนาและก็วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเพื่อที่จะสร้างการรับรู้และก็เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผึ้งชันโรงนะครับโดยการเพิ่มช่องทางนะครับทางด้านการตลาดนะครับให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ในจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็เราพยายามสร้างนวัตกรรมใหม่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเอานวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีการตลาดดิจิตอลเชิงพาณิชย์นะครับเข้าไปช่วยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับการพัฒนานวัตกรรมทางการตลาดเพื่อสร้างการรับรู้และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผึ้งชันโรงนะครับสู่ชุมชนนวัตกรรมต้นแบบในจังหวัดสงขลานะครับก็จะเป็น การพัฒนาโดยมีวัตถุประสงค์อยู่สองข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกก็คือมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะสร้างการรับรู้นะครับให้ผลิตภัณฑ์ผึ้งชันโรงในจังหวัดสงขลานะครับเป็น ชุมชนนวัตกรรมต้นแบบสงขลาเมืองชันโรงนะครับในประเด็นที่สองนะครับในข้อที่สองก็คือในเรื่องของการพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายเชิงพาณิชย์นะครับให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นะครับ ประเด็นปัญหาในช่วงแรกเลยนะครับในเรื่องของการที่จะพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับเรื่องเรื่องของการตลาดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยสิ่งที่เราพบนะครับก็คือเราไปศึกษาบริบทพื้นที่แล้วเราเห็นสภาพของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยเฉพาะนวัตกรหรือนวัตกรที่เป็นกลุ่มเพาะเลี้ยงผึ้งชันโรงส่วนใหญ่เป็นคนที่มีอายุนะครับพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราได้ไปคุยนะครับกับทางบปทเราได้ไป ได้ข้อเสนอแนะอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยนะครับสิ่งที่ทางบปทเขาให้โจทย์ต่อมาก็คือประเด็นในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับให้เข้ามาสู่การตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาแรกของเราที่เราพบคือเราหานวัตกรที่เป็นคนรุ่นใหม่ได้ยากนะครับเพราะว่ามันไม่มีเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามามีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็อายุก็ สี่สิบห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปฝึกอบรมในเรื่องของ การตลาดเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่เราก็สามารถสร้างนวัตกรได้ ตั้งแต่เยาวชนนะครับจนกระทั่งถึง คนที่มีอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีที่เขา พร้อมที่จะเรียนรู้กับเรานะครับจนทำให้เราเนี่ยมีนวัตกรทางด้านการตลาดเพิ่มขึ้นมานะครับแต่พอเราได้โจทย์จากบปทว่าเราควรจะไปส่งเสริมเยาวชนนะครับเราก็พยายามหาค้นหานะครับเยาวชนในพื้นที่นะครับแล้วก็ค้นหาเยาวชนจากจาก กลุ่มนวัตกรที่เป็นกลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับเขาก็ได้เอาลูกหลานมานะครับมาร่วมบ้างนะครับแล้วก็ สมาชิกนะครับก็มีการเพิ่มสมาชิกที่เป็นคนที่มี พื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเล่น TikTok เล่น Facebook นะครับเราก็ได้คนเหล่านี้นะครับมาช่วย พัฒนาบุคคลเหล่านี้ให้เป็นนวัตกรทางด้านการตลาดนะครับ จากผลการวิเคราะห์ตั้งแต่ก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับก่อนที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่จะเริ่มเข้าไปตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด หรือปี หกสิบสองเนี่ยที่เราเริ่มเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านนะครับแล้วก็เข้ามาขอทุนบปทนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ต่างคนต่างขายไปเนี่ยน้ำผึ้งไม่ได้เขาขายได้ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากนะครับมันเลยทำให้หลายคนหันไปสนใจผึ้งโพรงอย่างเดียวเพราะขายได้เยอะขายได้ง่ายราคาถูกนะครับอันนี้ราคามันจะสูงกว่านิดนึงนะครับซีซีหนึ่งสองบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันเกินกว่าเท่าตัวของผึ้งน้ำผึ้งโดยทั่วไปหรือน้ำผึ้งโพรงนะครับเลยทำให้ขายยาก แต่พอเขาเปลี่ยนวิธีการมาขายช่องทางออนไลน์ นะครับทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทาง เก่าหรือช่องทางเดิมที่ขายแบบปากต่อปากตามคนรู้จักนะครับก็ผลสำเร็จอันหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของรายได้นะครับที่ผมก็เลยวิเคราะห์นะครับในระหว่างช่วงที่เราทำงานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็วิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มได้ทุนนะครับตั้งแต่เริ่มได้ทุนตั้งแต่พฤษภาปีหกสี่นะครับจนถึงพฤษภาปีหกห้านะครับเราก็พบว่า รายได้จากช่องทางเดิมนะครับกับช่องทางใหม่ที่เรา ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยไปไปพัฒนาขึ้นนะครับเราก็จะพบว่ารายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสี่สิบ พอพิจารณาโดยภาพรวมเนี่ยร้อยกว่าร้อยละสี่สิบในจังหวัดสงขลาแต่พอไปดูในแต่ละกลุ่มเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยเกินกว่าร้อยละห้าสิบบางกลุ่มเนี่ยเกินกว่าร้อยละสามสิบนะครับซึ่งก็เห็นภาพว่าเขามีพัฒนาการในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็นช่องทางเดิมกับช่องทางออนไลน์ที่เขาพัฒนาเพิ่มขึ้นมาใหม่รายได้เขาเพิ่มสูงขึ้นรายได้ปีหกสี่นะครับตั้งแต่พฤษภาหกสี่ถึงพฤษภาหกห้าเนี่ยนะครับภาพรวมของทั้งเครือข่ายของเราทั้งสิบกลุ่มเนี่ยมีรายได้ เกินกว่าสี่ล้านบาทนะครับรายได้เกินกว่าสี่ล้านบาทเนี่ยเฉพาะแค่ ขายน้ำผึ้งเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าบางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาไม่ได้ทำบัญชีที่ละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายรังชันโรงการขายผลิตภัณฑ์อื่นๆไม่ได้นำมารวมอยู่ มาเลยทำให้จริงๆเนี่ยถ้ามองถึงมิติของรายได้จริงๆเขาอาจจะเยอะกว่านั้นอาจจะเพิ่มมากกว่านั้นนะครับทีนี้พอเรามีการขยาย ขยายการเลี้ยงผึ้งชันโรงเนี่ยนะครับเราก็คำนวณดูเฉพาะกล่องเลี้ยงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยรายได้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดสงขลาเนี่ยอาจจะเผลอๆเกือบเกือบยี่สิบล้านหรือไม่น้อยกว่าสิบแปดล้านอะถ้าคำนวณจาก กล่องเลี้ยงที่มันเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับซึ่งเนี่ยก็คือผลสำเร็จที่เห็นภาพค่อนข้างชัดว่าการตลาดแบบดั้งเดิมกับการตลาดสมัยใหม่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเริ่มมีคนรู้จักผึ้งชันโรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเริ่มมีคนจากหลายๆมิติหลายๆพื้นที่เข้ามาหาเขานะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราที่เป็น แอล ไอ พี นะครับในหลายๆพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นบางกล่ำไม่ว่าจะเป็นคลองต่อนะครับหรือเทพานะครับหรือแม้กระทั่งพื้นที่ชะแล้เนี่ยนะครับมี มีคนต่างๆไหลเวียนเข้ามาเรียนรู้นะครับไหลเวียนเข้ามาเรียนรู้เยอะมากนะครับเพราะเขาเห็นว่าเนี่ยที่นี่เขามีความเข้มแข็งนะครับทำไมคลองต่อถึงเข้มแข็งเพราะคลองต่อเขามีการมีการ ใช้คนในชุมชนอยู่ร่วมกันแล้วก็มีกระบวนการในเรื่องของการการ ดูแลสมาชิกนะครับเขามีในเรื่องของการนำเอาผลผลิตหรือรายได้ต่างๆนะครับแบ่งให้กับสมาชิกนะครับมีกระบวนการวิธีคิดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีการ ให้รายได้มีในเรื่องของการที่จะนำเอาผลรายได้ที่เป็นผลกำไรบางส่วนเนี่ยไปช่วยชุมชนอีกนะครับ มิติที่เห็นภาพที่ที่แบบน่าชื่นใจมากก็คือการที่เขาได้ คลองต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับเหมือนกับบางกล่ำบางกล่ำเนี่ยเรื่องของผลิตภัณฑ์เขาเขาใช้กลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรต่างๆมามาช่วยทำแต่คลองต่อใช้โรงเรียน เขาใช้โรงเรียนที่ โรงเรียนบ้านคลองต่อที่อยู่ในพื้นที่นะครับให้เด็กๆได้มีการสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้โดยครูที่อยู่ในโรงเรียนก็ไปส่งเสริมนะครับเอานวัตกรรมต่างๆเข้าไปเข้าไปสอนนะครับเอานวัตกรของเรานะครับที่เป็นนวัตกรทั้งการเพาะเลี้ยงนวัตกรของเราที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผึ้งชันโรงอยู่แล้วเนี่ยไปสอนเด็กๆและให้เด็กๆทำผลิตภัณฑ์สบู่ทำผลิตภัณฑ์แชมพูทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการกระจายรายได้สู่ชุมชนซึ่งมันก็เห็นภาพของการเป็นชุมชนนวัตกรรมนะครับที่มันสามารถจะพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปัจจุบันเนี่ยหลายกลุ่มหลายคนในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ย มีรายได้มากกว่า อาชีพเดิมหรืออาชีพหลักที่ตัวเองทำนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ถ้าหากว่าใครหันมาสนใจทำแบบจริงจังเนี่ยก็จะเห็นภาพของการพัฒนาอาชีพหรือรายได้อย่างพื้นที่คลองต่อเนี่ยผมไปบ่อยนิดนึงเพราะว่ามันมีการประกวดนวัตกรรมมันมีการประกวดชุมชนดีเด่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เขาก็มีการนำเสนอทุกๆปีนะครับมีการนำเสนอรายงานอะไรต่างๆก็เห็นภาพว่าเขามีรายได้ให้กับสมาชิกเนี่ยนะครับต่อหัวต่อคนเนี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาท นะครับซึ่งทำให้เห็นภาพว่าเอาเนี่ยกลุ่มเขาอยู่ได้นะครับบางคนอาจจะมีรายได้มากกว่าอาชีพประจำ มันเลยทำให้มันมันมันทำให้สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแมลงตัวเล็กๆเนี่ยมันสามารถทำเงินให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นผลสำเร็จส่วนหนึ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็คือในเรื่องของนวัตกรที่เราสร้างนั่นแหละอย่างที่พูดไปนะครับก่อนหน้านี้ว่ากล่าวไปแล้วว่านวัตกรที่เราสร้างเอาเยาวชนเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาคนเหล่านี้นะครับสามารถถ่ายทอดนะจากหลังจากที่เขาเข้ามาอบรมกับเรานะครับมารับมาปรับใช้นะครับเขาสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้สามารถเอาองค์ความรู้เหล่านี้ไปใช้นะครับทำให้เกิดผลผลิตนะครับในเรื่องของช่องทางต่างๆนะครับจากเดิมเนี่ยเขามีอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง ช่องทางในการขายเขาเพิ่มเป็นสี่ช่องทางนะครับหรือเป็นห้าหรือหกช่องทางนะครับสำหรับบางกลุ่มนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละกลุ่มด้วยนะครับความเข้มแข็งของแต่ละกลุ่มซึ่งมันจะแตกต่างกันอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่ามองในมิติรายได้ทุกพื้นที่รายได้เพิ่มขึ้นเกินกว่าร้อยละยี่สิบที่เคยเขียนไว้ในแผนโครงการแรกๆนะครับซึ่งเราก็ทำเกินเกินกว่าที่บพทกำหนดนะครับอยู่พอสมควรมาเลยทำให้มันเห็นภาพของของชุมชนนวัตกรรมที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ความรู้จากอาจารย์หมัดเฟาซี รวมกับความคิดและความเข้มแข็งของชุมชนทำให้เกิดนวัตกรรมทางการตลาดที่ดี และนำไปสู่ช่องทางการสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ ความสำเร็จด้านพันธกิจงานวิจัยของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ กับรางวัลชุมชนนวัตกรรมยอดเยี่ยม เป็นเครื่องการันตีถึงความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญของคณาจารย์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนชุมชนที่เข้มแข็งค่ะ ดิฉันเชื่อว่าเราจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ แต่เราจะก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ HATYAI U Talks รายการวาไรตี้ความรู้ใหม่สำหรับคุณ ครั้งต่อไปจะพาทุกท่านไปเจอกับมุมมองความรู้อะไร หรือไอเดียใหม่ๆอะไร กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ